Bonjour.
Bonjour ค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันในคลิปที่ 3 นะคะ เป็น episode สุดท้ายแล้วของคำกริยา 30 คำ ก็จะเป็น 10 คำสุดท้ายนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Marcher.
อันนี้แปลว่าเดิน
Marcher. Nager.
Nager ว่ายน้ำ
Nager.
ว่ายน้ำ
Parler.
พูด
Parler.
พูด
Perdre.
แปลว่าเสียนะคะ เสียแบบสูญเสีย
Perdre.
Perdre c'est ça?
Oui, c'est dur parce qu'il y a deux R à dire.
Oui, c'est perdre. <laughs>
Perdre.
Perdre.
<laughs> Prendre.
Ça c'est de R aussi ก็คือมี
Et ouais.
R สองตัวมันจะแบบออกเสียงยากนิดนึงนะคะ Prendre นะคะ
Prendre.
Prendre นะคะ อัน นี้
C'est ça.
ค่ะ อันนี้ก็คือแปลว่าเอา แปลว่าแบบเอามาอย่างเงี้ย เอา หรือว่าเวลาที่สั่งอาหารอะไรเงี้ย บอกว่าฉันจะเอาอะไรอะไรเวลาไปร้านอาหารนะคะ ก็ใช้คำนี้ได้เหมือนกัน
Regarder.
อันนี้แปลว่าดู แบบดูทีวีอะไรแบบนี้นะคะ
Regarder. Travailler.
ทำงาน
Travailler.
ทำงาน
Venir.
อันนี้แปลว่ามา
Venir. Vivre.
อันนี้นะคะก็คือแปลว่าอาศัยอยู่ หรือแปลว่าเรามีชีวิตอยู่นะคะ เหมือนเรายังมีชีวิตอยู่นะคะ อย่างเช่น par exemple
Par exemple, je vis depuis 50 ans.
ในความหมายนี้ก็จะแปลว่ามีชีวิตอยู่ แปลว่าฉันมีชีวิตมาถึงอายุ 50 ปีแล้วนะคะ
Et après, il y a un autre sens, je vis en France. Ça veut dire, en fait, j'habite en France.
อันนี้นะคะก็คือเป็นอีกความหมายหนึ่งแปลว่าอาศัยอยู่ ก็คือแปลว่าฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็คือใช้ได้2ความหมาย
Voir.
อันนี้แปลว่ามอง
Voir.
แล้วก็คำนี้นะคะ อาจจะแปลว่าแบบการได้เจอกันก็ได้ อย่างเช่น on peut dire on se voit
Oui, ça veut dire on se rencontre.
ค่ะ อันนี้อย่างเช่น on se voit ก็คือเหมือนกับว่าพวกเราเจอกัน อย่างเงี้ย เหมือนพวกเรามาเจอกัน พวกเราเจอกันนะคะ ก็คืออาจจะแปลว่าพวกเราอาจจะแปลว่าเจอกัน หรือว่ามองได้นะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ 3 episode นะคะของคำกริยา 30 คำที่ใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนนะคะดูคลิปแล้วก็จำความหมายให้ขึ้นใจนะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียงตามคริสตินนะคะ และหลังจากนั้นค่อยไปดูวิธีการผันตามประธานแต่ละตัวนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
À bientôt!
Bientôt.